งาน SubCon Thailand ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคมปีนี้ที่ศูนย์ไบเทคนะครับ ก็เป็นอีกงานที่มีความสำคัญมากนะครับที่ BOI ได้จับมือร่วมกับพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมรับช่วงการผลิตไทย หรือว่าไทยซับคอน แล้วก็ทางบริษัท อินฟอร์มามาร์เก็ต นะครับ เราจับมือจัดงานนี้ร่วมกันมาเป็นเวลา 18 ปีนะครับ แต่งานปีนี้จะมีความสำคัญมากขึ้นกว่าปีก่อนๆอีกนะครับ โดยงานครั้งนี้จะเป็นเวทีสำคัญที่บริษัทชั้นนำจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์นะครับรวมทั้ง EV แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์หรือ PCB นะครับ แล้วก็ไปจนถึงบรรดาผู้ผลิต ระบบ automation เครื่องจักรกล เครื่องมือแพทย์ แล้วก็อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆนะครับ จะได้มีโอกาสมาพบกับ ผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศนะครับ ซึ่งทำให้เกิดการเชื่อมโยงกัน และนำไปสู่การซื้อขายชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นนำไปสู่การว่าจ้างผลิตชิ้นส่วนในประเทศ และก็รวมทั้งการร่วมทุนระหว่างบริษัทไทยและต่างชาตินะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งกันและกันด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราต้องการจัดให้งาน SubCon Thailand เนี่ยเป็นเวทีสำคัญที่ผู้ซื้อและผู้ขายจะได้มาพบกันนะครับ ซึ่งในแง่ของ BOI นะครับ บทบาทของ BOI ที่ทำในเรื่องการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นงานที่ BOI ให้ความสำคัญนะครับ เนื่องจากเราตระหนักดีว่าการสร้างฐานอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น EV หรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเนี่ยเรื่อง supply chain นี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ถ้าเรามี supply chain ที่ครบวงจรแล้วก็เข้มแข็งเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการดึงดูดการลงทุน แล้วก็จะยิ่งทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้มีฐานที่มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเราไปเชิญชวนบริษัทต่างชาติมาลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้นะครับ ถ้าบริษัทเหล่านี้จะต้องนำเข้าชิ้นส่วนจากต่างประเทศมาทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้เขาแข่งขันไม่ได้นะครับ เพราะต้นทุนโลจิสติกก็จะสูง เราเองก็จะไม่ได้ประโยชน์ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำยังไงเราถึงจะสามารถสร้างความเชื่อมโยงให้บริษัทต่างชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยมีการซื้อชิ้นส่วน มีการว่าจ้างผลิตชิ้นส่วนต่างๆในประเทศให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเรามั่นใจในผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยนะครับ ว่ามีทักษะมีประสบการณ์ ที่มีมาตรฐานที่สูงเพียงพอในการป้อนให้กับอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับ เนื่องจากบรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยเนี่ย ผ่านการทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำระดับโลกมาหลายสิบปีนะครับ เราโดยเฉพาะอย่างรถยนต์เนี่ยเราผลิตชิ้นส่วนป้อนให้กับค่ายรถยนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปหรือค่ายรถยนต์จากอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรถยนต์เนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ EV เนี่ย เรามั่นใจว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยเนี่ยมีคุณภาพมีมาตรฐานระดับสากล สามารถจะไปเป็นส่วนหนึ่งใน supply chain ของอุตสาหกรรมใหม่ๆเหล่านี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น โอกาสสำคัญ ที่เราได้จับมือกับทั้งสมาคมรับช่วงการผลิต แล้วก็ทั้งบริษัท อินฟอร์มามาร์เก็ต นะครับ จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาโดยมีความหวังว่างานครั้งนี้จะนำไปสู่การจับคู่ธุรกิจ ระหว่าง ผู้ซื้อผู้ขายชิ้นส่วนนี้นะครับมากกว่า 9,000 คู่ แล้วก็นำไปสู่มูลค่าการเชื่อมโยงที่มากกว่า 22,000 ล้านบาทในงานครั้งนี้ครับ
ไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นภายในงานในปีนี้ครับ
ในงาน SubCon Thailand ครั้งนี้นะครับ คือนอกเหนือจากการจัดแสดง ชิ้นส่วนที่จะมี ชิ้นส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยที่มีความซับซ้อนมีเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ทั้งจากฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายเองเนี่ยที่จะได้มาพบปะกันนะครับ แล้วก็ได้มา โชว์ศักยภาพว่าประเทศไทยสามารถจะผลิตชิ้นส่วนที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากลได้นะครับ อีกกิจกรรมที่มีความสำคัญและเป็นไฮไลท์ในงานครั้งนี้ก็คือ Business Matching นะเป็นการจับคู่ธุรกิจ เป็นการเจรจา ซื้อขายชิ้นส่วน เจรจาเพื่อว่าจ้างผลิต เจรจาเพื่อร่วมทุนกันนะครับ ซึ่งเป็นเวทีสำคัญมาก และเป็นความโดดเด่นของการจัดงาน SubCon Thailand มาทุกครั้งนะครับ ที่เราสามารถจะทำให้เกิด Business Matching ได้หลายพันคู่ ซึ่งปีนี้เราก็ตั้งเป้าสูงถึง 9,000 คู่นะครับ และอีก ไฮไลท์สำคัญของงานครั้งนี้คือว่า จะมีการจัดงาน BOI Symposium เป็นครั้งแรก โดยเราจะเจาะที่ EV Supply Chain นะครับ เราได้เชิญบริษัท ผู้ผลิตรถยนต์ EV ชั้นนำที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วจำนวน 7 บริษัทนะครับก็จะมี BYD MG Great Wall Motor Neta ฉางอัน Aion แล้วก็ Chery นะครับที่เป็นผู้ลงทุนรายล่าสุดเนี่ยทั้งหมด 7 บริษัทเนี่ยจะมาร่วมในงาน BOI Symposium ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยจะมานำเสนอ ทิศทางของการพัฒนาอุตสาหกรรม EV รวมทั้งจะมานำเสนอถึงแนวทางแล้วก็แผนในการจัดซื้อชิ้นส่วนในประเทศนะครับ เพราะนั้นก็เป็นงานที่บรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยนี่จะพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะต้องมารับฟังด้วยตัวเองว่าบรรดาค่ายรถยนต์ชั้นนำเนี่ยมีแผนในการจัดซื้อชิ้นส่วนอย่างไรบ้าง แล้วบรรดาซัพพลายเออร์ไทยต้องปรับตัวอย่างไร ต้องผลิตชิ้นส่วนประเภทไหน มีคุณภาพระดับไหน ถึงจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรม EV นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญที่บรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน supply chain ของอุตสาหกรรม EV ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมระดับโลกครับ
ปีที่ผ่านมากระแสตอบรับดีมากเลยครับปีนี้ครับผมมีการคาดการณ์ไว้ไหมครับว่าผู้ที่จะเข้าร่วมงานประมาณเท่าไหร่
ครับปีนี้เราก็คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 47,000 คนนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่การจับคู่ธุรกิจมากกว่า 9,000 คู่ มูลค่าการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นก็คาดว่าน่าจะมากกว่า 22,000 ล้านบาทครับ
การเตรียมงานไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้ความพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวท่าน
ครับ ในส่วนของงานนะครับการเตรียมงานตอนนี้นะครับเราไปในเรื่องของการเตรียมงานเกือบครบ 100% นะครับในส่วนของงานนะครับนอกจากเราได้ ผู้ประกอบการเนี่ยครับจะได้เจอทำ business matching กับผู้ค้ารายใหญ่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีผู้ เรียกว่าผลิตชิ้นส่วนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเสริมตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งนะครับจากเกาหลีนะครับ จากทางด้านญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมาเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่าร่วม100บริษัทนะครับ ซึ่งในงาน SubCon Thailand นะครับก็จะเป็นถือว่าณปัจจุบันเป็นงานประจำปีนะครับ ซึ่ง ทุกๆคนเนี่ยในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยครับจะกำหนดเวลาแล้วว่าช่วงพฤษภาเนี่ยจะเข้ามาเจอกันในงานนี้นะครับ โดยเฉพาะในงาน SubCon Thailand เนี่ยนะครับเป็นงานผลิตชิ้นส่วนยังจัดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับงาน Intermach นะครับเป็นงานเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องจักรกลนะครับ รวมกับงาน plastic rubber ด้วยนะครับ ซึ่งเรา จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่2นะครับ รวมในงาน SubCon Thailand นะครับงาน Intermach Plastic Rubber เนี่ยเราใช้ฮอทั้งหมด 7 ฮอของไบเทคนะครับ ก็คิดว่าณปีนี้นะครับเทรนด์ของอุตสาหกรรมนะครับไปเรื่องของ EV นะครับไปเรื่องของ Carbon Neutrality นะครับทำยังไงเราจะไปถึง Net Zero ได้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเข้ามาบอกเล่านะครับให้ชาวอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ รับฟังรับทราบตรงนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเทคโนโลยีล่าสุดนะครับเพื่อรองรับการเติบโตของ EV เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ โดยจะพบเทคโนโลยีไม่ว่าจะในกลุ่ม Sheet Metal Machine Tool นะครับกลุ่ม Automation นะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยมากกว่า 1,500 แบรนด์ภายในงานนะครับ ก็วันที่ 15 ถึง 18 นะครับพฤษภานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ก็เข้าไปร่วมงานนี้นะครับเราจะเห็นอุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันจนถึงปลายน้ำที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการผลิตครับ
ครั้ง ท่านเชิญชวนในส่วนของสมาคมนิดนึง
ครับก็ สมาคมเนี่ยก็ ร่วมกับ BOI นะฮะ ทำงานเรื่อง SubCon Thailand มาตลอด 18 ปีนะก็งานนี้นะฮะก็เติบโตมาอย่างตลอดนะสมาคมก็สามารถขยายบูธไปเรื่อยๆนะแล้วก็จนสมาชิกเนี่ยเติบโตมาจากสมาคมนี้ โดยเฉพาะเรื่อง Business Matching ที่เราจับร่วมมือกันมาตลอดนะแล้วงานเนี่ยมี โดยเฉพาะมีรถ EV จากค่ายหนึ่งจีนมา แล้วก็มีผู้ประกอบการจากต่างประเทศมา sourcing เยอะแยะมากนั้นการที่ผู้ประกอบการจากต่างประเทศหรือ EV เข้ามาเยอะๆมา sourcing เนี่ยเขาได้เห็นบูธของสมาคมต่างๆ เขาจะได้มั่นใจถึงศักยภาพของสมาคมว่าเนี่ยสมาคมสามารถผลิตชิ้นส่วนป้อนให้กับโรงงานเขาได้อันเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้เขาประกอบกับในคนที่มาออกบูธหรือมาเที่ยวงานสมาคมก็แล้วแต่ก็สามารถ sourcing หรือทำ supply business matching กับผู้ประกอบการจากประเทศจีน ซึ่งเข้ามาในเมืองไทย ซึ่งในโอกาสนี้เขาก็จะมีการมา Speech นะในงาน symposium ด้วยนะท่านจะได้รับความรู้อะไรต่างๆเนี่ยเรากับทาง BOI ก็พยายามปรึกษากันตลอดว่าจะพัฒนาชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างไรให้ของประเทศไทยเนี่ยให้เกิดความก้าวหน้าเทียบทันกับต่างประเทศ ซึ่งเราก็พยายามที่จะหาซัพพลายเออร์จากต่างประเทศมา หลายๆค่ายนะแล้วก็มา matching กันมาอะไรกันมาถ่ายทอดความรู้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีกันนะเพื่อเป็นทางลัดทางหนึ่งที่จะสามารถทำให้คนไทยเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ผู้ประกอบการระดับโลกได้ จะมาเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียเหมือนเดิมนะซึ่งเราคาดการว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วผู้ที่มาชมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าท่านไม่มาเนี่ยท่านจะ ตก เทรนนะครับนะจริงๆ งานนี้ถ้างวดนี้ไม่มาตกเทรนมาไม่เป็นโอกาสที่ดีมากที่ผู้ประกอบการรถยนต์ทั้ง6-7ค่ายที่มาหมดนะฮะท่านควรจะต้องมางานนะตั้ง15ถึง18 พฤษภาคมนะถ้าไม่มานั่นผมบอกว่าเสียดายนะโอกาสที่จะมีอย่างนี้มีน้อยมากนะไม่ใช่มีได้บ่อยๆนะถึงอยากจะเชิญชวนท่านมานะครับมาเที่ยวงานแล้วก็มาเยี่ยมชมบูธสมาคมด้วยนั้นจะได้เห็นบูธสมาคมว่าสมาคมมีศักยภาพทำอะไรได้บ้าง จะได้เห็นผู้ประกอบการแต่ว่ามีความสามารถแค่ไหนในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆทันสมัยมีระบบ automation กันอย่างไรนะขอเชิญเลยฮะนะขอบคุณครับ